รินเดเระจัง สวัสดีปี 2026 นะคะทุกคน และคลิปแรกของปีนี้นะคะ ก็จะเป็น The Sims 3 Tangled หรือภาพของเจ้าหญิงราพันเซลนั่นเองค่ะ คือพี่ลินกรี๊ดมาก ดิสนีย์ประกาศ Live Action Tangled เนี่ย คือได้เจ้าหญิงราพันเซลกับฟลินไรเดอร์ที่แบบว่าตรงปกเป๊ะๆเลย และนี่แหละที่เรารอคอย หลังจากที่ผิดหวังกับ แอเรียลแล้วก็สโนไวท์ในเวอร์ชันคนแสดงไป รอบนี้คือตั้งตารอเลย ลูกสาวแฝดสามของราพันเซลเนี่ยก็โตเป็นเด็กประถมแล้วนะคะ มีใครจำได้บ้างว่าชื่ออะไรบ้าง มาดูคนแรกเลยน้องรูบี้นะคะ โอเค รูบี้เนี่ยจะสีผมสีเดียวกับราพันเซลนะคะ แล้วก็ต่อไปน้องแอนเซลินนะคะ สีผมจะเป็นสีบรอนซ์ทองสว่างนะคะ แล้วก็เซลลี่นะคะ น้องเซลลี่เนี่ยสีผมเหมือนกับคุณพ่อเลย โอเค เดี๋ยวเด็กๆจะต้องไปเรียนแล้ว รูปตอนเด็กเนี่ยพี่ลินลงไว้ที่เพจนะคะ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนใช่ไหม ก็เป็นวันเด็กพี่ลินก็เลยเข้าเกมมาจัดงานวันเกิดให้เด็กๆ ก็ยังไม่ได้อัดคลิปเนาะ แต่ก็จะโตได้ โอ้โห ทั้งเป่าเทียนแล้วไฟไหม้สารพัดเลย เดี๋ยวต้องเตรียมตัวไปโรงเรียนกันแล้ว โอ้ยหนูต้องเดินไปโรงเรียน เพราะว่าที่เมืองนี้ไม่มีรถโรงเรียนมารับก่อนหน้านี้เราอยู่ไกลจากตัวเมืองเนาะ แล้วทำให้เด็กๆเนี่ยไปโรงเรียนแบบว่าลำบากมากค่ะกว่าจะเดินไปถึงโรงเรียนก็คือเที่ยงแล้ว และแน่นอนว่าการเดินทางไปโรงเรียนก็ต้องเดินไปนะคะ จริงๆจะต้องออกตั้งแต่7โมงแล้ว อันนี้8โมงครึ่งแล้ว แต่ไม่เป็นไรยังเหลืออีกตั้ง1ชั่วโมง ก็หวังว่าเด็กๆจะไปเรียนทันเนาะสำหรับน้องแอนคือบินไปเรียนนะคะ ใครเขาเดินกัน แล้วน้องคือไม่ได้ขับถ่ายไม่ได้กินข้าวเลย มัวแต่ถ่ายรูปครอบครัว อะ เมื่อกี้เห็นเอลซ่า แล้วทำไมรูบี้วิ่งขึ้นเขา รูบี้อ้อมเหรอทุกคน อ๋อ มาทางนี้นะคะ แล้วจะเข้าไปเรียนยังไงเนี่ย โหโหโห ก่อนจะไปเรียน9โมงแล้ว แสดงว่าคือพี่ลินต้องเตรียมตัวให้ ไปตั้งแต่แบบ7โมงหรือ6โมงเช้าอะ อะไรเนี่ย น้องอยากเจอแวมไพร์โอเค น้องถึงโรงเรียนก่อนนะคะ ก็10โมงพอดี อะ วิ่งมาคนแรกเซลลี่ แต่ถึงคนที่2 อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนของน้องนะคะ จริงๆเนี่ยเรามีอันนี้เป็นตู้ teleport นะคะ เดินทางกับสิ่งนี้ได้ ที่บ้านเราซื้อไว้แล้วมั้ง แล้วทำไมเราไม่ teleport มา วันเด็กหนูต้องไปเรียนอีกเหรอคะ ไม่รู้คลิปนี้จะได้ลงวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ย นะ โอ้นะโรงเรียนพอดีเป๊ะ โอเค มาเสิร์ฟอาหารกลางวันให้ลูกกินแล้วกันฮอทดอก แต่ที่โรงเรียนก็น่าจะมีข้าวให้กินด้วยความเป็นห่วงไง เอาพักเที่ยงพอดีทุกคน แล้วเด็กๆคือถูกกัดฮะ เดี๋ยวนะ ใครกัดอะ ทำไมน้องโดนกัดรูบี้เกิดอะไรขึ้น พักเที่ยงก็ออกมาไม่ได้ค่ะต้องรอช่วงเย็น ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จะย่างฮอทดอกให้ลูกกินนะ ที่หลังก็ไปด้วยเครื่องวาร์ปอย่าวิ่งไปเลยรอลูกไปหนึ่งกลุ่มโอเคขอหนึ่งชิ้นโอ้ย ผู้คนเยอะเกินน้องไม่ชอบผู้คนแล้วทุกคนก็หิวเหมือนกันหมดเลย มาค่ะเดี๋ยวรอเลิกเรียนแล้วก็เดี๋ยวเราให้น้องๆมากินฮอทดอกนะคะ ส่วนลาพันเซลก็เดี๋ยวรอลูก ได้ยินเหมือนเสียงแวมไพร์อะไรสักอย่างอะพี่รินคิดว่าแบบ รูบี้น่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะเดี๋ยวรอดูว่าถูกกัดเนี่ยคืออะไรแต่คือน้องไม่ได้อยากเจอแวมไพร์ คนที่อยากเจอแวมไพร์เนี่ยเป็นน้องแอนมีงานจัดแสดงโบราณคดีโอเคเดี๋ยวไว้ทำก่อนแล้วกัน เนี่ยเห็นไหมความหิวมันต้องขึ้นมาแบบนี้สิใช่ ในโรงเรียนก็ต้องมีโรงอาหารถูกไหมก็กินข้าวข้างในเดี๋ยวรอน้องออกมาโอ้ยมี quest เยอะแยะไปหมดเดี๋ยวเจอแคสซันด้าแคสซันด้าหยุดก่อน อ้าวคุยอะไรไม่ได้เหรอแคสซันด้ากำลังกลับบ้านกำลังกลับบ้านเดี๋ยวสิ ตะโกนเรียก เอ้า เหมือนจะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้แค่นั้นเหรอยุงกัดโอ้โห รูบี้ถูกยุงกัดคันไปหมดทั้งตัวแล้ว ขอบคุณนะ ไอเราก็นึกว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอะเด็กๆมานั่งกิน แล้วก็กลับบ้านนะคะผ่านตู้โทรศัพท์เคลื่อนที่ โอเคเหลือกันแค่3คนเหรอแต่ก่อนจะกลับบ้านอยากทำการบ้านก่อนเป็นเด็กดีมากเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการบ้าน ให้เรียบร้อยน้ำยาเปลี่ยนช่วงอายุเนี่ยพี่รินแปลกใจมากเพราะว่ารูบี้เนี่ยได้มันมาตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กแบบว่าวัยคลานแล้วซึ่งได้มาได้ยังไงก็ไม่รู้งงเหมือนกันเพราะก่อนหน้านี้มันเกิดหลายเหตุการณ์ขึ้นใน The Sims 3 มากๆเลยทุกคนทั้งที่แบบว่าแคสซันด้าเนี่ยไปปลุกชีพของมาเธอร์กอเทลอะแล้วมาเธอร์กอเทลที่เราคิดว่าตุยไปแล้วตอนนี้นางก็ฟื้นคืนชีพมากลายเป็นซอมบี้เราจะเห็นนางได้ก็ตอนที่ full moon นะคะซึ่งผ่านมาแล้วเมื่อคืนโอเคแม่มารับลูกกลับพาสกาลโอเคเดี๋ยวเราทำความสะอาดนะคะให้น้องแล้วแคสซันด้าไปไหนแล้วแวบเข้ามาดูแผนผังครอบครัวราพันเซลแต่งงานกับยูจีนนะคะฟลินไรเดอร์มีลูก3คนนะคะแล้วก็จริงๆมีพี่น้องบุญธรรมเดี๋ยวนะ แคสซันด้ากับ หนูน้อยมาเธอ ทำไมหนูน้อยมาเธอโตตอนไหนเนี่ยก็จะ แคสซันด้ากับหนูน้อยมาเธอร์ที่ โตไปแล้วตอนไหนไม่รู้เหมือนกันแคสซานดรามีแฟนเหรอคะ หลุยนีเวลนี่เห็นไหม Gothel Matter นางยังอยู่ค่ะทุกคน แต่พี่รินเนี่ยตามตัวนางไม่เจอแบบเหมือนนางเป็น NPC ไปเลยอะ่ะ คือนางเป็นทั้งแม่มดแวมไพร์แล้วก็ซอมบี้ เดี๋ยวจะให้น้องไป ที่บ้านเนาะ มีใครอยู่นี่ไง หนูน้อยอยู่นะคะ ให้เด็กๆไปเล่นแล้วกัน แล้วก่อนจะไปถึงก็คือค่ำแน่นอน เราจะต้องมีตู้โทรศัพท์ที่บ้านนาง เราจะได้แบบว่าไปง่าย อ่ะ ลองกรอดูซิ น่ะ เห็นใครน่ะ เอ๊ะ แบบไปดูนิดนึง เห็นเป็นลางๆ นี่ไงหนูน้อย กำลังจะไปไหนอ่ะ พี่หนูน้อย พี่หนูน้อย พี่หนูน้อย
Bazap.
น้องเจอกับหนูน้อยแล้วนะคะ
Basichbuzi.
โอเค เดี๋ยว
Whoa, Gazabi.
พี่รินเดี๋ยวจะให้น้องเนี่ยปายาอายุวัฒนะไปที่หนูน้อยนะคะ
Chibna Lubo.
คิดว่ายาอันนี้เนี่ยเป็น
Bazebi well.
น้ำยาเปลี่ยนช่วงอายุเนี่ยไม่น่าจะทำให้โตขึ้นนะน่าจะแบบว่าลดอายุไขนะ
Chupanibu shi Abu Masayubi. Ni.
แล้วน้องคือได้มาได้ไงไม่รู้
Sipna Hizavupi.
เป็นสิ่งที่แบบว่ากอเทลต้องการ
Yibta Bra.
แต่กอเทลก็คือเอาลาพันเซลไปไงตั้งแต่เด็กๆเลย
Sami. Yikasuru. Niabula
เนี่ยแล้วน้องก็มีสิ่งนี้ด้วย นี่ปาเข้าไป
Oh.
จะเด็กลงหรือว่าจะโตขึ้น
Ah.
ไอเราคิดว่าเป็นยาอายุวัฒนะทำให้เด็กลง
Niba.
สรุปยาอายุ ยาเพิ่มอายุเหรอ คนละตัวกัน อย่าบอกใครนะคะเรื่องนี้ หนูหนีกลับบ้านก่อนล่ะ เรื่องมันกลายเป็นแบบ นั้นได้ยังไง
Vip Kumurjilama
มันกลายเป็นอย่างนั้นได้ยังไง มันเป็นยาเพิ่มอายุได้ไง
Wabasi.
มันไม่ใช่ยาอายุวัฒนะแบบลดอายุหรอ
Suba Supasiraba.
Anubi,
ไม่ใช่หรอคะให้ยา
Oh,
Arkobina Shasha.
ไวอ่ะ
Guzba.
คนละความหมายกัน กลายเป็นอะไรแล้วเนี่ยน้องอยากให้เล่านิทานก่อนนอนให้ฟัง เดี๋ยวสิป้าต้องเล่าให้หนูฟังด้วย ทีละคนได้ไหม อ่ะแต่หนูก็อยากฟังนิทานนะคะ
Super Yaba. Ikosu.
แล้วหนูไม่ใช่ลูกรักป้าหรอ
Ubadina?
Uwe Zawi Bibs.
หนูไม่ใช่ลูกรักป้าหรอคะ
Shazuobi.
ยูจีนจะเล่านิทานให้ใครฟัง
Kumurji.
เนี่ยขออีกละ
Wabasi.
เล่านิทานให้หนูฟังหน่อย
Suba Supasiraba.
ยูจีนบอกอ๋อโอเค
Uweng, Plurb Zawi Bibs.
ไป
Dazu.
แต่ลูกขวางทางพ่ออยู่แล้วจะไปเล่ายังไง น้องแอนนอนหลับนะคะ นอนห้องนี้ แล้วก็ซาลี่อะนอนห้องนี้ แล้วก็รูบี้โอ้โหยังไม่ถึงบ้านอีกเหรอคะ รูบี้นอนห้องนี้คือพี่รินแยกห้องนอนให้น้องหมดเลย เราก็ยังอยู่ที่บ้านหลังเดิมนะคะ ไม่ได้แบบเปลี่ยนอะไร เราไม่มีใครทำความสะอาดเลย สรุปว่าไม่เล่านิทานให้ใครฟังเลยค่ะ หนูขอตัวมานอนก่อนละกันนะคะ ตื่นนอนก็ไม่เก็บผ้าปูที่นอนได้ยังไง โอเค แล้วก็หนูก็ขอตัวนอนเหมือนกันค่ะ โอ้ยลูบี้โดนตีไหมเนี่ย คือง่วงหนักมากแล้วยังไม่ถึงบ้านแม็กซิมัสอยากกลับเข้าฝูงเหรอแม็กซิมัสนี่มานี่มาดูยูนิคอร์นเข้าสังคมได้ไหม ไปลองไปเข้าสังคมแม็กซิมัสไม่คุ้นชินกับม้าป่าเดียวกันคุ้นชินกับมนุษย์มากกว่า สวัสดีขอรับท่านยูนิคอร์นให้เขาเข้าฝูงบ้างแล้วอีก2ตัวคือหลับสนิทเลย หลับคู่เลยนะคะ ไม่เล่นไม่อะไรเลย ในที่สุดรูบี้ก็ถึงบ้านสักทีนะคะแล้วคือจะได้นอนได้อาบน้ำได้อะไรไหมเนี่ย เด็กๆมาเดี๋ยวให้ตื่นเช้าอาบน้ำนะคะสลับห้องน้ำกัน หนูยังอาบห้องนี้ไปแล้วค่ะ ค่ะเข้าไปอาบน้ำเล่นน้ำเราก็ต้องเตรียมตัวไปเรียนโอ้โหเสาร์อาทิตย์จริงปะเนี่ย เสาร์อาทิตย์ในชีวิตจริงแต่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ในเกมไงส่วนหนูก็มีเป็ดเล่นด้วยนะคะนี่ นะ เต็มที่เลยค่ะแล้วหนูล่ะคะหนูนอน หนูไหวไหมลูก
Guandu blurpsin.
แปรงฟันหรือยัง
Sorka.
กำลังจะแปรงอยู่นี่ไงครับ
Nizuwoba.
แปรงฟันแปรงฟัน
Azino Wakasiaba.
อ่ะตื่นแล้วรูบี้อาบน้ำนะคะโหทุกคนแล้ว
Upadanaba?
Anubi.
คือต้องเตรียมตัวไปเรียนแล้วจริงๆหรอแล้วโรงเรียนแจ้งเตือนว่ามารับแต่จริงๆไม่มาแล้วเคอร์ฟิวก็ไม่มีปกติแล้วจริงๆเด็กๆเนี่ยจะต้องโดนเคอร์ฟิวแล้วนะถ้ากลับบ้านช้าเนี่ยมันไม่มีรถโรงเรียนไงคะ
Akobina Shasha.
<laughs> แล้วก็ไม่มีรถตำรวจไม่มีรถใช้ในเมืองเลยต้องเดินได้เท่านั้นน่ะ ยายผมทอง วาดภาพอะไรเนี่ยชวนฉันตาลายไปหมดเลยนะ <laughs> ก็ต้องตาลายสิแต่ก่อนจะวาดได้แบบนี้ก็โอ้โหใช้เล่นนะเนี่ย ถ้าแบบซูมเข้าซูมออกก็คือตาลาย มีโทรศัพท์โทรมา หาราพันเซลนะ ต้องการคุยอะโอเควาดต่อแล้วเดี๋ยวจะได้จูจีไหมโทรศัพท์ก็โทรเข้ามาตอนนี้ คุยบลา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  <laughs> ให้มาหาที่บ้านเลยดีไหม ร้องเพลงร้องเพลงจีบ
Mozenu, Mozewanus, Mozewa,
เราเคย หนีไปเที่ยวฝรั่งเศสกัน2คน
Ipinubu.
แม็กทำไม เดี๋ยวนะมีกลิ่นอะไรเยอะแยะเลยต้องทำความสะอาดดูแล จะทำความสะอาดยังไงเนี่ย ทำไมมันมีแค่เปลี่ยนชื่ออะ งงอะทำความสะอาดคอกม้าได้ไหม ทำไมไม่มีทำความสะอาด ดูแลแปรงขนอะไรอย่างเงี้ยไปไหน นี่ไงทำความสะอาดเกือกม้า โอเคราพันเซล ต้องมาทำแล้วทำไม ฟินไม่ทำยูจีน ยูจีนไม่เห็นมีนี่ไง มีละ โอเค ไม่เป็นไรอยู่ที่บ้านต่ออุ้ยน้องน้องน้องกลับมานอนบ้านนะ น้องกลับมานอนบ้านนะ โอเค เราแปรงขนให้กับน้องม้า เฮ้ย มีแมลงวันด้วยอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดเกือกม้า โอ้ ยูจินก็ไม่ไหวแล้วจะ ทำอะไรเนี่ย นู่นนี่นู่นนี่ เรียบร้อยนะคะ โอเค ตอนนี้รูบี้ก็คือนอนกลับมาก็นอนเลยนะคะ แล้วก็น้องแอนกับเซอรี่ยังกลับมาไม่ถึง ทำไม ไม่ใช้ตู้โทรศัพท์ คือซิมก็จะวิ่งกลับเองแบบตามธรรมชาติอะไรงี้ไป นี่ขนาดเป็นนางฟ้านะ ไม่มีสลบเลยเด็กๆ คือแบบว่า บินกลับบ้านนะคะ มาบ้านแฟรี่ตัวน้อย โอเคเราเข้าไปหลับ ในนี้จบเลย หลับปรื๊ดเดียว ส่วน เซลลี่ยังทำการบ้านอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่รินให้แบบว่า เดี๋ยวนะ อยู่ที่โรงเรียน ทำการบ้านที่โรงเรียน โอเค ง่วงก็กลับเนาะ โอเค กลับไปที่บ้านลาพันเซลนะคะ ไป เนี่ย ยูจินยังต้องทำงานอยู่นะทุกคน ยูจินก็เป็นหัวขโมย เหมือนว่าน้องจะอ้วกแตก ให้น้องอยู่ใกล้ๆห้องน้ำเนี่ย เด็กๆต้องการรถโรงเรียนทุกคนเลย เมืองนี้ไม่มีรถโรงเรียน น้องเมาตู้โทรศัพท์นะคะ แล้วคือจูบ อุ๊ย อ้าว ทำไมไม่ให้แม็กจูบ แม็กเสียใจนะ เดี๋ยวให้ดมมือแล้วก็ลูบคอนะ น้องกลัวเห็บหมัดจากแม็กนะคะ แต่ว่าแม็กไม่มีเห็บหมัด งอน งอนไม่ดมละ ไม่ให้จูบ ขอโทษนะ เดี๋ยวฉันจะให้อาหาร เมื่อกี้ฉันเมาไปหน่อย หมาขอจูบไม่ให้ เอาแครอทไปกินนะ ฉันว่าฉันคงไปนอนดีกว่า ไปดูยูจีนตอนนี้ไปทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้วางแผน สมรู้ร่วมคิด แล้วยูจีนไปทำงานยังไงหรอ ก็ตามนี้ละค่ะ วิ่งไป เปลี่ยนชุดด้วยนะ ยูจีน ไม่รู้เลยว่าทำงานอะไร เขาไปทำงานที่กระท่อมแล้ว อ้าวนี่ไง น่ะ บอลลูน มีโมเมนต์น่ารักน่ารัก แล้วคือชีใส่ชุดว่ายน้ำมาเล่าให้ฟัง กำลังไปเล่นน้ำอยู่นอกบ้าน แค่เนี้ย เล่าจบ นอน แม่นอนเป็นเพื่อนหนูได้ไหมคะ หนูกลัว อ่ะ มา ราพันเซลนอนด้วยเลย แล้วทำไมน้องแม่นอนเนี่ย เตียงหนูค่ะ สลับเตียงก็ไม่เป็นไรหรอก นอนเถอะ จะได้นอนสักที อ่ะ แม่นอนด้วย คืนนี้ โอเค ยูจีนกลับบ้านแล้วนะคะ ได้เงินมาด้วย ดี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  เด็กๆหลับกันหมดแล้วหรือยัง โอเค หลับกันหมดแล้ว รูบี้มาทำการบ้านอะไรห้องนี้ โอเค เดี๋ยวนะ อ่ะ แล้วน้องแอนอยู่ไหน อ้าว น้องแอนทำการบ้านห้องนี้ โอเค แล้วคือพ่อนอนอยู่ มาทำการบ้านห้องพ่อจะได้มีสมาธินะคะ แอนเจอสัตว์ประหลาด เดี๋ยวตัวเองไม่ได้ไปนอนที่เตียงไม่ใช่หรอ ไปนอนที่บ้านแฟรี่ไม่ใช่หรอ ตื่นเช้ามาทำอาหารให้ลูกๆก่อนไปโรงเรียนนะคะ ชีวิตประจำวันทั่วไปรู้สึกว่าเล่นเราก็ง่ายดีตื่นเช้าส่งลูกไปเรียน ตัวเองก็อยู่บ้านแล้วก็สามีไป ทำงาน ดีเนาะไม่เหนื่อย <laughs> ไม่เหนื่อยเลย คนเล่นก็ไม่เหนื่อย แต่เดี๋ยวต้องมีเหตุการณ์บ้างสิ รอพระจันทร์เต็มดวงอยู่นี่ไง ทุกคนนี่คือเรากลับมาเล่นครอบครัวของคาสซันด้านะคะ โอ้ย เดี๋ยวนะทำไมปรับมุมมองยากจัง คือตอนเนี้ยเราไม่รู้ว่ามาเธอร์กเทลเนี่ยเขาแบบอยู่บ้านหลังไหน ได้แค่แบบว่า โทรคุยแล้วก็ให้มาที่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคน้องไปเรียนละ มาค่ะ เมื่อกี้เนี่ยเราให้
Thansi.
เข้าไปในบ้านละ เนี่ยเราให้หนูน้อยเนี่ยโทรหาคุณแม่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องช็อกเลยคือหนูน้อย โตกว่าแคสซันด้าอีก คือกลายเป็นวัยหนุ่มสาวไปแล้วหรือเปล่า โดนน้ำยาเข้าไปกลายเป็นวัยหนุ่มสาว จริงๆแคสซันด้าเนี่ยจะต้องโตเป็นวัยหนุ่มสาวด้วยนะคะ เพราะว่า เธออายุไม่ห่างกับราพันเซลเท่าไหร่ อ่ะฮะ ลืมให้โต มาเธอก็เทลยังอยู่ มีขอให้เปลี่ยนเป็นแวมไพร์ได้ แต่ว่าไม่ ฉันว่าแกนัดฉันที่บ้านเนี่ยมันไม่น่าจะปลอดภัยนะ ที่บ้านแกจริงๆเราเข้ามาไม่ได้นะ
Abba Nawu.
เพราะว่ามีแบบว่านางฟ้าอิเรเดซ่า
Nawe. Sunitz Dunorp?
แต่ตอนนี้อิเรเดซ่าคือนางหลับอยู่นะคะ
Artab.
ว่าทำไมแกแก่แล้วขนาดนี้ หนูไม่ได้แก่นะคะ หนูโดนน้ำยา
<laughs>
อันนี้ไปที่ไหนทุกคนอยากรู้ ลองวาร์ปไปดูสิ เห็นอะไร อ๋อ นึกออกแล้วทุกคนคะ ที่นี่ที่กอเทลเคยทำงานอยู่นี่นาอ๋อจำได้แล้วว่าเราเคยมีตู้นี้ ตอนนั้นที่กอเทลใช้มาที่ที่ทำงานนะคะ แล้วไง ขนลุกเลยเราจะมาเป่าเค้กที่นี่เหรอ แล้วคือตั้งไม่ได้ ไม่มีที่ไหนตั้งเค้กได้เลย อันนี้เก้าอี้นี่ อันนี้โต๊ะก็มีของตั้งอยู่แล้ว โอเค เป่าที่พื้นกัน เฮ้ยน้อง
Uh-huh.
น้องจะดูอนาคตตัวเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเป่าเทียนด้วย แคสซานด้ามีงานเลี้ยงวันเกิดแน่นอน เดี๋ยวนะ เพื่อนสนิท โอ้โห ไปสนิทกันตอนไหนเนี่ย แฟนน้องนี่ เรายังไม่เคยเจอแฟนน้องเลยอะ สรุปเป่าไม่ได้เหรอคะ เป่าไม่ได้ เพราะว่าตั้งอยู่ที่พื้น คือตามหลักแล้วต้องตั้งที่โต๊ะ เราจะเป่าเค้กยังไง เอากลับ
Wago dim.
เอาเก็บ <laughs> ใส่กระเป๋านะ เป่าเค้ก
<laughs> Rizzy.
แคสซานด้าจะได้เป็นวัยหนุ่มสาวแล้วก็หางานทำสักที เอานี่ไง วันนี้พระจันทร์เต็มดวง วันนี้พระจันทร์เต็มดวง หมาหอนแล้ว โอเค สุขสันต์วันเกิดแคสซานด้านะคะ อ่ะ พี่น้องก็คือต้องแต่งใหม่ทั้งคู่เลย ปณิธาน มีกล้ามเนื้อร่างกายที่สมบูรณ์แบบ มาค่ะ ต้องแต่งใหม่ทั้งคู่เลย เราได้แบบว่าทรงผมมาแบบเดียวกันเป๊ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาหาวิธีทำให้ หนูน้อยเนี่ยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง อาจจะต้องไปปรุงยา หรือทำอะไรสักอย่างเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราพบกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย